R หนึ่ง ลำ L แปด หนึ่งลำ Z X สิบ R สี่ลำ S พัน R R สามลำ C B R พัน R หนึ่งลำ S พันสองคันนี้มันแรงจริง นี่ของแท้
แม่ของ
ผ้าเจ็ดสีด้วย เออ
ของ
โอเคเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับก็จะเดินทางไปที่ชลบุรีนะเส้นวัดละหารไร่ บ้านบึงนะครับ R หนึ่ง ลำ L แปด หนึ่งลำ Z X สิบ R สี่ลำ S พัน R R สามลำ C B R พัน R หนึ่งลำ ไฟแดงเยอะเว้ย เอาเตรียมพร้อม นี่ขยับขยับขยับ เตรียมพร้อมติดไฟแดง <laughs> นี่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  เอสพันสองคันนี้มันแรงจริง โอ้ยเอ็ดพันสองคันนี้แรงแค่ ทิปไหนทิปนั้นเลยดิสู้ดิ คุณ คุณคือผู้ชนะโอ้โห ของคันนี้ลายคาร์บอนนี่มันแรงจริงๆนะเอสพันลายคาร์บอน แขกแขกแขกรถพังหรือเปล่า แต่แขกรถพังหรือเปล่า ข้างหลัง อ่าเนี่ย ยุยุแกใส่สองร้อยบวกไว้ พังเลย ฮะ อะไรครับพี่
ทำไมเราขี่ไว้ปวดวะ
สองร้อยกว่าเนาะแซ่ยาวมาเลยเนาะ ที่แรกเรานำมาดีๆเลย มาทำกันสามสี่ขั้น เจ้าเบิ้ลไฟแขก อยู่นี่ละพันลงปุ๊บ ก็นึกว่านึกว่าสิว่าตามด้วยนะทุกเรื่องหลังเลยรถทาง
รู้แล้วมันสูงซัดอย่างเดียวเลย
<laughs>
มีใครมีเบอร์สิบไหมครับ
รอบไหนยังถึงรอบไหนจะถึงคิวรถกูเนี่ยมัน
จริงจะบอกว่าออกทริปไหนคือพังทุกทุกทริปแล้วก็ต้องทุกคัน
พังกันบ่อยอย่างวะ โอ้เรื่องมือบาง
ไม่คันใดก็คันหนึ่ง
ไปไปไป
อาการเป็นจังซี่พี่โต มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้
อ่า
มันสิขึ้นไฟโชว์ตัวนี้ แล้ว แล้วที่นี่ แล้วที่นี่พอเราเปิดคันเร่งไปประมาณสองร้อยแหละ
เออ
แล้วมันสิขึ้นไฟเครื่องโชว์ตัวนี้ แล้วแล้วแล้วพอผ่อนพอผ่อนผมเดินเบาแม่นบ่แม่นบ่ล่ะพอให้อ้ายแซง
เออ เออ
ฮะ
มันก็พึบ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 มาแล้วก็เดินบ่เต็มสูบ
หลวมซะด้วย
เดินบ่เต็มสูบปุ๊บผมก็เลยเรียบทางผมก็สิดับเพื่อสิ
ไม่
reset ใหม่คิดว่า
แต่ไอ้นี่พี่
เออ
พอดี
แล้วก็เปิดสวิตช์บ่มีไฟ
บ่มีไฟ
แม่น
อ๋อ
ผมเห็นโบกก็เลยเลยเตือนเขาก่อน
แต่ว่าขี่มาดีปุ๊บพอพอผมอันนี้ปุ๊บแล้วผมชะลอ
นึกว่าทิ้งผมไปซะแล้ว
ชะลอปุ๊บแล้วมันมาขึ้นเครื่องขึ้นไฟเครื่องไอ้ไฟไฟโชว์ฝั่งนี้นะไฟ
โอ้ แต่สามคนนั้นกลับก่อน อ๋อไม่เป็นไร
เออ
โชว์ฝั่งนี้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นโคตรทุกอย่างเลยในในในแน่เนี่ยขึ้นปุ๊บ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 เดินบ่เต็มสูบท็อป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 ผมก็เลยปิดเพื่อเสียมันผมสิ reset ใหม่สตาร์ทนะ
ว่าอายุสัมพ่อเห็นขี้มาเห็นพันสนุก
อ่านั่นแหละตอนที่ผมผ่อนนั่นแหละ
ไม่ด้านเนี้ย
โอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวดูอาการก่อนนะครับ ZX สิบอาร์
เนี่ยตอนนี้ผมก็กับพี่จอยอยู่
ตะแคกเสียดับเลย
กูว่าเดี๋ยวรูดซะก่อน
สองร้อยบวกเป็นเหตุ
ประแจลูกพี่ดีซะด้วยตัวนี้
เฮ้ย
เปล่าขาดไปแล้ว
แล้วใครขันขนาดนั้นวะเนี่ย
เปล่าไม่ได้ถอดไงขี้เกียจแดก
เรียบร้อยดี ZX สิบ สีส้มตะแคก ดับสนิทนะครับ ก่อนที่จะดับไฟตรงนี้ขึ้นโชว์ปิ๊บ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 นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ขึ้นนะฮะ ตอนนี้ขึ้นปุ๊บแกก็เลยจอดรถ พอจอดรถก็เลย บิดกุญแจขึ้นมาใหม่ เงียบกิ๊บ นิ่งสนิทนะฮะ ใครที่รู้ปัญหานะครับ เคยเจอแบบนี้ก็คอมเมนต์ อ่าแนะนำเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวทางให้หน่อยนะครับ ก็เราไม่รู้จริงๆว่าเกิดจากอะไรทีนี้ตอนนี้กำลัง ถอดแบต ไปเปลี่ยนนะฮะ ก่อนหน้านี้เช็คฟิวส์แล้วนะครับ ฟิวส์สองตัวนี้นะครับ ฟิวส์แบตตัวหลัก ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดก็เลย ลองถอดแบตออกแล้วก็จะเปลี่ยนแบต อาร์ วัน มาใส่นะครับ
เพิ่งถอดวันนี้วันแรก
ขอข้างเท้าด้วยอ่ะ
โอ้แบตแดงเลย แบต
เอ๊ะขายต่อสองพันอ่ะ
เออเอาเปล่าเฮ้ยไม่เอาวันนี้เอาไปขายที่บ้านได้ไหม
อันนี้แบตอะไรไม่เคยเห็น ดูแบบดูดีมากเลยนะ
ของเชอร์แบตอะไร
W Standard
W Standard
เหม็นเลย
กินเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
กลิ่นมันลานมันอะ เหมือนขยะเน่า
ฝั่งไหนวะเนี่ย
โอเคเรามาดูเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันคนละฝั่งกันวะ
นี่ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ฟังวะ
มั่นใจเหรอ
ไม่ชนใช่ไหมพี่ ไม่ดูดใช่ไหม
ไม่ดูดหรอกสิบสองโวลต์ไม่ดูด
เฮ้ยติดโอ้ โอ้ยกระจอกว่ะแบตหมด
เฮ้ยเป็นที่แบตเป็นที่แบตเฉยเลย
เออสตาร์ทดูสิเสีย
อ้าว
เป็นที่แบตเฉยอ่ะ
เอากดมาแน่ มันดูดผมปะเนี่ย
เฮ้ย มันจะดูดไหมนะ
ไม่ดูดไม่ดูดสิบสองโวลต์ไม่ดูดคน
เฮ้ย เฮ้ย ดับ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  เรียบร้อย
แล้วเอายังไงต่อพี่จอย
ตอนนี้ถอดแบตมาแล้วนะครับ ก็มาถึง ร้านแบต ผู้แทนจำหน่ายแบตเตอรี่ซัพพลายประเทศไทย เอฟ บี นะครับ อันนี้ชาร์จแล้วเหรอ ใช้เวลานานไหมครับเฮีย
ก็ไม่รู้นะเพราะอันนี้มันจะ แอมยังไม่ขึ้นเลย
เข้าเครื่องชาร์จนะครับน่าจะรอไม่ต่ำกว่าชั่วโมง มาแล้วครับแบตเตอรี่พี่พายุเอามาให้แล้ว
จากสะพานสี่ครับ
จากสะพานสี่สดๆเลยไหมพี่อันใหม่ไหมพี่เนี่ย
โอ้ไม่ครับ อันนี้เป็นของมือสองครับ
ของมือสองใช้งานได้เนาะ
อ่าได้ครับได้
แจ๋วเลย
ใส่ระบอนั่นน่ะ
ก็
ไอ้ อย่างเงี้ยมันเหรอ
ขอบคุณพี่พายุมากนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับวันนี้
ยินดีครับอยู่ใกล้เคียงกัน ทักหาได้ ถ้ายังไม่เมา
<laughs>
หมุนเลย
จวดปะนี้ก็บ้านได้แล้วบาทเลย
เออ
โอ้ยมันหอดบะโอ้
ก็
ย
เดี๋ยวคือแบตแถวเนี้ยราคามันค่อนข้างที่จะจะสูงนิดนึง ก็เดี๋ยวเราไปที่ชลบุรีไปหาซื้อนั่นเอามันจะโอเคกว่า แต่ฟ้าวนะเอาไว้ใช้ที่หลัง เอาหมุน
ใช่ไหม
เอา เขียนยิงน้อยอยู่
ป้าแกปิดร้านเพราะมาเช็คว่าอิหยังว่ามันชาร์จบ่อันใดชาร์จอะ
อ่า
มันเช็คอันไหนบ่ได้
อ๋อ ไดชาร์จของตัวเนี้ยเหรอ
แกบอก ผมโทรพี่จอยมันโทรมาบอกว่าแกใส่แบต
ในเพจมันชอบเป็นใช่ไหม
ใส่แบตใหม่แล้วไอ้ให้
เอาบาทเนี่ยจวดบาทเนี่ย
ให้ชาร์จไดชาร์จมึงแกบอกให้ใส่ไดชาร์จมึง
อ่าเอา
ลองเบิ่งดู
เดี๋ยวนะ ไม่ติดก็ยกแล้วล่ะ ต้องยกแล้วล่ะ เอาเจ้าของรถ เซมเปิล ฮึบไหวแม่จะนั่งครับผม
เออปีเตอร์ลูกพ่อเลย
คือคือ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย ยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยกล้องตำรวจอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวดูดู
ไม่ถ้า ถ้าป๋าแกยังอยู่
ฮะ อันนั้นก็เอาใส่รถไปเลย หรือจะใส่ถุงหิ้วมัด
ไปเช็คดู
ห้อยเกียง
แต่ผมไม่ป๋าแก
นี่ไงเอาไว้ข้างหน้าก็ได้
มันเสียแล้วพี่ป๋าบอกว่ามันเสียแล้วครับ
ครับเสียแล้ว เพราะว่า ผมเอาไปไว้ที่บ้านก็รวมๆกองกองกองไว้แล้วก็ไปขายลูกละสิบบาท
<laughs>
เวลาซื้อซื้อหลักพันแต่ขายขายสิบหลักสิบ
ถือว่าแบ่งปันกันพี่
ครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ก่อน รถจอด ที่บ้านนี่เฉย
โอเคครับก็ดูหน้าตาเจ้าของรถก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาแล้ว
ดีนะ ดีนะยังยังยังคิดถึงผมนะ เพราะว่าถ้ามาโซนเนี้ยคิดถึงผมอ่ะคือเหมือน
เออ
จี เอส ของทีมพี่รัฐก็ก็ไปช่วยรอบนึงละ
ครับ
เออมาโซนนี้นะทักหาได้เลย
โอ้ขอบคุณมากนะครับพี่ก็
ถ้ารถเสียไปไม่ได้ก็ก็ทักหาได้นะมีกระบะมีอะไร
ช่วยน้องๆ
ราคาก็เป็นขวด
<laughs> เชื้อเพลิงเป็นขวด
เออราคาเป็นขวด
โอเคครับเรียบร้อยดี
ครับ
แซดเอ็กซ์สิบอาร์ไปต่อได้แล้วนะครับ
ไปต่อได้แล้วครับ
โอเคครับ ไปเรียบร้อยดีแล้ว แซด เอ็กซ์ สิบ ตะแขกนะครับ ส้มแสด ส้มแลมโบ ชลบุรีนะครับ หนึ่งเดียวเลย โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Big Bike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้กับตะแขกรถซิ่ง
คอมเมนต์สมน้ำหน้าด้วยนะครับวันนี้
<laughs> แล้วก็พี่พายุนะครับที่เอาแบตเตอรี่มาให้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผม
ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ